สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็จะมานำเสนอเมนูนะ พี่แดงจะทำแกงเปรอะหรือว่าแกงลาวนะเพื่อนๆ วัตถุดิบพี่แดงก็จะมี อันนี้เป็น เป็นวัตถุดิบที่ไม่ไม่ใช่ดั้งเดิมสูตร สูตรดั้งเดิมเขาโดยตรงนะ เป็นการดัดแปลงเอานะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยากกินเราก็จะ จินตนาการเอาเนาะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรตายตัวนะเราอยากทำอะไรกินเราก็ทำเนาะ อันนี้เป็นโหระพานะใบโหระพาไม่ใช่ผักอีตูนะ <laughs> อันนี้เป็นลูกโดดเนาะอันนี้เป็นเห็ด เห็ดผึ้งหวานเนาะเห็ดตากแห้งเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเห็ด เป็นเห็ดอ่าขาเหลืองเนาะเห็ดดำขาเหลืองที่ตากแห้งนะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็น ไม่ใช่น้ำใบยะนางนะเป็นใบพริกนะเอามาใช้แทนเนาะเพราะว่าพี่แดงไม่มีใบย่านางเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น หน่อไม้หน่อไม้กระป๋องนะ อันนี้ก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมนะเพื่อนๆตะไคร้แล้วก็ มาโขลกนะมาโขลกแล้วก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยจ้า เราก็มาเทน้ำ ใบย่านางปลอมๆของเรานะเพื่อนๆใส่ลงไปนะอันนี้พี่แดงใส่กับ เออผสมกับแป้งข้าวโพดไปด้วยนะเพื่อนๆ เทลงไปเลย ใส่พริกหอมกระเทียมตะไคร้ โขลกไปเลยเนาะ ใส่เข้าไปโลด พี่แดงก็จะใส่หน่อไม้ กระป๋องนะหน่อไม้กระป๋อง ลงไปเลย ไม่มีหน่อไม้สดก็ใส่หน่อหน่อไม้กระป๋องแทนเนาะทุกคน ใส่เห็ดแห้งเข้าไป เห็ดแห้งนี่เอามาตากเอามาแช่น้ำก่อนนะเพื่อนๆล้างก่อนนะค่อยเอามาใส่ เห็ดเมื่อปีที่แล้วเนาะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะผสมน้ำ เพื่อจะทำให้เขาแบบ เข้มข้นเนาะ ให้มันดูแบบเข้มข้นหนึบๆอะนะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้เนาะ เราจะมาปรุงรสกันนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นรสดีนะ รสดี ผงปรุงรสใส่เข้าไป ใส่ผงปรุงรสเข้าไป ตามด้วยน้ำปลาร้า พระเอกนางเอกของเรานะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย แล้วก็ชิมรสนะคะ ชิมรสให้ได้รสชาติตามต้องการนะเพื่อนๆ เมื่อปรุงรสถูกใจเราแล้ว เราก็ใส่ไปเลยลูกโดด ตามความชอบนะจ๊ะ ตามด้วยโหระพา หรือว่า ผักอีตูปลอม <laughs> ไม่มีแมงลักนะเพื่อนๆ ไม่มีผักอีตูใส่โหระพาแทนนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตามสไตล์พี่แดงนะ มั่วเอานะคะ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แกงลาวหรือแกงเปรอะของพี่แดงนะ สูตรมั่วนะคะ มั่วแต่อร่อยนะคะ การทำอาหารมันไม่จำเป็นต้องทำแบบ เหมือนดั้งเดิมเป๊ะๆเราเพื่อนๆ เรามีวัตถุดิบอะไร เราไม่มีวัตถุดิบอะไร เราก็มาดัดแปลงใส่กันได้นะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะเหมือนสูตรเขาเลยนะเพื่อนๆ พี่แดงก็จะประมาณชอบมั่วนะ มั่วเอาก็ก็อร่อยของพี่แดงนั่นแหละ ก็เป็นอันว่าวันนี้ก็ จะไปกินข้าวเลยนะคะ น่ากินไหมเพื่อนๆ เห็นไหม อืม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า